สบายดียามแลงเด้อพี่น้อง ขับแรงกับคนได้บ่หลายคนได้น้อยหนึ่งพี่น้อง
ทีเด้อเนาะ
ก็ยากมิวกี้ก็สิพามิวกี้เมื่อ ตะเวนก็ต่ำละ ก็เป็นซาบ่ยากลูกยากเต้าก็ค่ำกว่านี้พุ่นละจนมืดพุ่นแล้วเนาะพี่น้อง ว่ากลางเว้นมันแดดเด้มันเฮ็ดเวียกบ่ได้ มันฮ้อนแล้วก็ปวดหัววินหัวดิ ได้ได้ดอกสอบปลายเอ้ยรวมถึงอยู่หันน้ำ ตัวที่บ่จอนทางไว้นะหันยังกลนบ่แล้ว มือละนิดละหน่อยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเข้าไปไหว้เพื่อซุมค่อยมามื้ออื่น แม่เพิ่นก็พักท่าละเล็กละหน่อยเนาะ เอาเข้าไปไหว้สักสอบหนึ่งแล้วก็สิพาลูกสาวเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นก็สิเกลือไก่แล้วค่อยก็สิไปอยู่น้ำมิวกี้ บ่อจอนนี่ก็ซับพันเอาหัวมัน พอดีแบกได้ไปเพิ่นก็ยาเลยเนาะ มื้ออื่นจึงมาลุยต่อ เก็บอันในหัวมันคู่ บ่อนเป็นบ่อนบ่เป็นพี่น้องส่วนเทิงนี่ใครแน่ ส่วนลุ่มทั้งนี้บ่อยากปันใดเด้อพี่น้อง อ่ะทั้งผู้แห้งเต็กทั้งผู้ส่วนลุ่มเขาบ่ได้หัวเลย คำบ่อนได้หันหันอาจจะได้อยู่หน่อยหนึ่งเนาะ บ่ได้ลายได้ทางหน้าเรือบ่ได้ลายได้ คำเขาก้นทั้งนี้แล้วนี่ยังแต่ดอนอันนี้เลยนี่ กับในหันบนทางไว้บน ใกล้เงาไม้น้อยเดียวนึง คำก้นเบิดทั้งนี้นี่เท่ากับเกินครึ่งแล้วมันนะ เขาก็ได้มันแห้งสอบกว่าพี่น้องเอ้ย ที่เรือก็ยังบ่ได้แห้งแค่สิได้จักสอบดอก คือสีอดบ่ได้จนฮอดก้นแล้วเบิดดอกพี่น้อง ประชบว่าอันนี้เนี่ยก็ คำมันได้หลายสอบเนี่ยก็เอาไปขายซะก่อนเนาะ โอเคพี่น้องไปเบิ่งมิวกี้ก่อนค่ำแล้วแม่เพิ่นสิเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะ เอาเสียมไปไว้ก่อนติ๊กน้ำบัดเจ้าเจ้าหน่อยเจ้าเข้ามาเอาเลยว่าถือบ่เบิด นี่อันนี้บอลมันเป็นหัวเนี่ยตัวนี้นะส่วนทางนี้ ส่วนทางโน้นเนี่ยลงไปนี่มันสิค่อย ค่อยลงไปพุ่น แล้วก็ค่อยลงไปพูอีกพี่น้องเอ้ยเออมันนี่ลุบลายกับบุเป็นเนาะ มันก็เน่าเนี่ยได้ บางเงาก็เน่าจนอยากเกือบเบิดก็มี แล่นลิ้นอยู่ <laughs> ท่าแล้วลูกได้แม่ออกไป โอ้แม่เพิ่นจะเกลือไก่คำนะ แม่เพิ่นจะเกลือไก่มาเบิ่งอีนางน้อยนางน้อยก็อยากเมื่อแล้วให้พ่อเพิ่นแบกมันไปไว้ก่อน จะพาเพิ่นเมื่อสบายดีจ้า สบายดีจ้า อ้าวน้องเบิดแล้วลูก ทั้งเถื่อก็มักดูดขวดเป่าได้เมื่อกี้
มันกระทันโผล่มันให้
อลีเว พอมันเอามากระทันให้ เอ้ยมันคาคอคนหากสั่นหลุดออกบ่ กินข้าวลงไปออกมาแล้วหลังเที่ยงอะเนาะออกไปฮะ ปอนอนหงติ โอ้ยมึงแรงเด้อกับบ่นอนซะ ดึงให้ยังลูกมึงผมกะ นอนหักกระตื่นนี่แม่เพิ่นนะ ยายลูกยางมันสิถึกผ้าลูกเอา <laughs> จักดึงให้ยังมากอันนี้ฮะ กกดอกนี่ใส่อันบูชาวันพระวันศีลพี่น้องถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีดอกดาวเรือง ส่วนมากแถวบ้านเฮาถ้าบ่มีดอกดาวเรืองก็สิใส่ยอดดอกอันนี้ เด็ดเอายอดมันเป็นขู่ไปบูชา นี่ กินอาหารแล้วสวดสวดแล้ว ใหญ่มิวกี้ไปเฮ็ด ไปเวียกอยู่บ้านบ่ทันได้มาพี่น้อง ไปหาไม้ไปหาไม้มาเฮ็ด ใส่เฮ็ดเอาเขาเจ้าสิเอาครัวเล็กมาหั่นแหละ คำแม่นไม้พร้อมมื้อใดแล้วก็เจ้าก็เอามาหั่นนะแต่ว่าอันนี้ พากันไปหาไม้ หาไม้รวมกับชาวบ้านนั่นแหละ เพิ่นก็ยังบ่ว่างเนาะ พักมีสีซ้อมก็ยังบ่มีเวลาบัวระบัดพี่น้อง มื้อใดก็มีแต่ไปก็ไปบ่ว่างอะไรช่วง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะออกมาลูกออกมามาเด้อมาเด้อกับโก้เด้อ กับโก้เด้อกับโก้ กับโก้มีเลยได้พี่น้องอยู่นาเนี่ย ให้ได้สักหมักเว้าเมื่อกี้ว่ากับโก้เมื่อกี้ก็สิแล่นปุ๊บออกมา คือเรื่องของเรื่องนะมันมีกับโก้อีหลีในเถียง มันนี่พ่อเพิ่นจับ จับกับโก้ตัวนั้นให้มิวกี้เบิ่งกับโก้ก็ห้องนี่มันห้องดังๆเด้มิวกี้ก็เลยย่านเลยมันโตมันก็ลายๆเนาะ ย่านหาแต่อยากเบิ่งนะ อยู่เฮือนเปิดเวลาเปิดไฟในในเฮือนนี่เห็นขี้เกียจจับกำอยู่มันถ่ากินแมงไม้ก็ ซี่อยู่ ซี่คิดว่ากับขี้เกียจเป็นกับโก้ คนเป็ดคนไก่เพื่ออยู่ในพี่น้อง ค่ำตะเว้นสิตกมันก็เลยห่มบดเนาะกลางเว้นอยู่บ่ได้เลยบ่มีคนห่ม มันกินหญ้าถอกน้ำมันกินเนาะพี่น้อง เป็ดไก่ เขาไปกับบ่ได้ไปรักสามซื้อเขาไปให้ไก่น้อยอยู่เพื่อนก็ได้ เขาไปก็บ่มีไก่น้อยบ่ใหม่มันกินบ่ได้ถ้าโตมันใหญ่เติบกินข้าวสารก็ได้พี่น้อง แต่ว่าโตมันเฮาก็บ่นะ โอ้หมาขวัดกกเสาเสียงก็สิล่ม ก็สิก้นมึงนะ
ไก่น้อยจะลินยังได้เห็ดมัน
โอ้ยขาหักเลยเด้ค่ะแต่อีตนมันไม่ใช่แม่มัน
ฮะฮักกระบอก
มันหักกระบอกหนึ่งตัวนะฮะ ไก่ใหญ่บ่จักเพจมันหรือหมาบ่จักหมาโคมบ่จัก มันก่อนเขาเลือแต่แก่นมันเย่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  เย่เบิ่ง สิไปลอยลงน้ำบ่เบิ่งเบิ่ง ยามนี่ก็ให้หน้าก็แห้งแล้งหลายเนาะทั้งหลุมนี่ทั่วให้หน้าบ่มีน้ำเลยนะบ่มีหนอง มีหนองแห่งเดียวคือพี่ ไหลอ้อยพี่ เย้เย้เย้ อาบยามแรงสิมิวกี้สามารถย่างได้เบิดมันห่มมันเดินมันกว้างดี อีดุกดิกขี้ดื้อ ดื้อดื้อได้มึงนี่ฮะ อือ น่ะอย่า อย่าไปใกล้มิวกี้อย่าไปหยอกมิวกี้ไล่ดุกดิก อย่าไปหาเลียมือมิวกี้เบิ่งนะ เบิ่ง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 ดื้อแท้ๆเบิ่ง คาคอไหลลงคอได้ดุกดิก ลมคุมแล้วนะว่าไง นี่ก็กกของสมอนี่ กกนี่มากใหญ่ได้พี่น้องแต่ว่าสูงกกนี่ สิแซบกว่ากกตัวนั้นอีก มักสมอไอ้รวมคุ้ม มักสมอแต่ละกกก็บ่คือกัน มาเด้อมาเด้อพี่มาเบิ่งเวะใหญ่เกลือไก่พี่ไว้ เอาไว้มิวกี้ อันนี้กกหมักทันจักหมักทันยังดอกนี่ฮะป้ามีหมากเซยเนาะเขาเดียวมีนี่ หมากเดียวอันนี้ ทันสมหรือว่าอันนี้ ขับกกตัวน่ะผู้พ่อกินอยู่แต่บ่ทันได้สุกพี่น้องเลือกน้อยหนึ่งก็ปิดกินเลยเลยสุกน้ำก็บ่ทันนี่ กินละล่าก็ได้มันบ่ได้สม อันนี้น่าจะมักทันสมงัวมันไปเก็บกินทางพูนก็มักทันสม แล้วมันก็มาขี่มาขี่มาคายแล้วก็มันก็เกิดเด้นี่หมากนี่ นี่ โอ้หลายหมากอยู่เบิ่งดีๆหมากเซยนี่กกน้อยๆนึงก็ เออเป็ดอย่าไปงุ้มห้ำนะมันได้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพาลากกินยาขี้ขี้ทิมเออดึกทิม ขี้ ขี้ได้หันได้ เออขี้ขี้เป็ดมันกินขี้ ตัวมิวกี้ เป็ด มิวกี้มากหมักเป็ด มิวกี้หมักเป็ดพอใช้หมักมาเล็กน้อยแต่คนก็หมักบ่คือกันโอเค ฮะ <laughs> คนมันพี่น้อง คนมันเปื้อปะอยู่ คนเป็ดขาว ส่วนมากคนเป็ดหลายกว่าคนไก่ กินห้ำแล้วก็กิน ข้าวพ่อพี่น้อง ข้าวเปลือกข้าวสาร ไก่น้อยก็กินข้าวปลาอะไร มาเด้อหายหายหายมาแม่มาแม่มาแม่ มาแม่โอ้ยไก่ตัวนี้ได้กินน้ำหมูอยู่บ่ลูกเฮากระบอกฮะ เฮากระบอกมันยังน้อยแห้งอยู่ โก้ยโก้ยแพ้ฮะ เอ้ยอีดามิวกี้นี่ อุ้ยเอารถไถไปเนาะซื้อสุ่มมันบ่มีสุ่มบ่ได้กินน้ำหมูไก่ฮะกระบอก มือใดไปขายมันซื้อสุ่มมาเนี่ย สักสองอัน ซื้อมาไว้อยู่นา เบิดเลยที่เฮ้ยแบบนี้ในสวน เบิดเท่านี้ติ เนี่ยพี่น้อง ตัวนี้ก็บ่ได้เต็มสอบรวมกันแล้วก็ได้สอบปลายนิดๆนี่แหละ ก้นมันกับมือละลิตรอะหน่อยมื้อเช้านี่ก็ผัก ผักตัวที่บ่จอนเพิ่นก้นเมื่อวาน แล้วก็ตะแลงก็ก้นมื้ออื่นเช้ามาก็ผักผักแล้วก็ก้นอีกแล้วตะแลงมื้ออื่น เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ย อันนั้นน่ะเท่าไรมือเลยนี่ เอาก็เลยน้อยเดียว มันกะมัน เป็นหัวเป็นแถบไปเนาะ บางแถบก็เป็นอยู่บางหัวบางเป็น บางแถบก็บ่เป็นเลย นางนางอย่าอย่า อันนี้ยังน้อยหนึ่งนั่นแหละ น้อยหนึ่งนะว่าจอนพันอยู่ ค่ำมืดเลยเนาะ เริ่มมืดเลยได้ในนี่สมสมพอดี กระเจี๊ยบในมือข่อยขวัดมันพี่น้อง ขี้ดินควันกุ้มกุ้ม ควันเขาดังพร้อม ลายลายเด้อกระเจี๊ยบแดง ผู้เดผู้แดงอยู่นะคะแม่เลยหมากกระเจี๊ยบ แม่คนที่หนึ่งเข้า ปะมิกี้นอนหนาอันนี้ อืมหายใกล้ <laughs> ปะมิกี้นอนหนา คำอีนังน้อยคำไรก็แมงไม้บินได้พี่น้องเวลาขับรถเมื่อทางทางเมื่อกับบืนห้วยบืนห้องมีแต่ดินทราย รถน่ะโซ่ยานเลยเลยพญามันบืนดินทรายลายเนาะ ดินทรายแบบบืนแล้วก็รถก็อยากล่มมันอยากเจือกเด้ ใช้ลูก โอ้ยมุดมุดออกมาหมูแดงสิครบไปไว้ลูกไว้ไว้ไว้ไปท่วงหมูแดงแต่ยืดๆอยู่มันสิครบลูกเพิ่นเห็นหมูแดงในโทรศัพท์เด้คำว่าว่า คำเห็นหมุดตัวจริงมันก็สิซี่ มันเคยเห็นหมุดในโทรศัพท์โอเค โอเค พี่น้องห่านห่านห่านเตรียมของมือเกิบรุดเลย เตรียมของขึ้นไปเก็บของเตรียมสลดถ่าก่อนเนาะพบพรคลิปหน้าฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจผ่าจนดำปิ๊ปีมิวกี้ ขับมิวกี้จับพื้นได้แล้วมันได้ตบพื้นนั่นนะ ไปแล้วสบายดีจ้า บาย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  บายบายหันหลังไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องบายดีจ้ามึงเด้อบายดีจ้ายกคุณนม